เป็นภาพเหมือนช้างป่าเลยครับ วันนี้พามาเที่ยวบรรยากาศธรรมชาตินะครับผม พามาเที่ยวบรรยากาศธรรมชาติเปลี่ยน บรรยากาศบ้างครับ ให้ทั้งสองได้ถูแล้วก็ได้คลายเครียดนะครับผม ว่าเป็นภาพที่หาดูยากมากๆครับผมทุกท่านลุ้นกับกิ่งไม้ข้างบนครับลุ้น ครับสวัสดีครับผม ดูวันนี้ครับผมเราได้พาคำหมื่นน้องบัวตอง นะครับ ออกมาถูต้นไม้นะครับ ดูครับทั้งสองตอนนี้นะครับ เป็นภาพที่ หาดูยากครับผมช้างทั้งสองเชือกนะครับ ถูพร้อมกัน แก้คันนะครับผม ดูครับ ฝั่งนี้จะเป็นคำหมื่นฝั่งนั้นจะเป็นบัวตองครับ โอ้โห เป็นภาพเหมือนช้างป่าเลยครับ วันนี้พามาเที่ยวบรรยากาศธรรมชาตินะครับผม พามาเที่ยวบรรยากาศธรรมชาติเปลี่ยน บรรยากาศบ้างครับ ให้ทั้งสองได้ถูแล้วก็ได้คลายเครียดนะครับผม เป็นการเลี้ยงช้างแบบวิถีชีวิตของควนโต้งเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นสไตล์ของควนโต้งเองนะครับ อยู่กับหลักนานๆไม่ได้ ต้องพาเดิน พามาเที่ยวนะครับผม วันนี้มาอยู่ที่แปลงหญ้านะครับผมทุกท่านนะครับนี่ครับแปลงหญ้าตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีต้นไม้ แต่ว่าเป็นต้นไม้ตาย จะล้มหรือเปล่านะครับผมดูครับเป็นต้นมะม่วงยักษ์ จะล้มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็เหมาะมากๆกับการถูแก้คันสำหรับสองพี่น้องนะครับคำหมื่นและก็บัวตอง โอ้ ยิ่งถูยิ่งขาวครับผม ต้องไปอาบน้ำ ถูกใจทั้งสองเลยครับผม คิดว่าต้องขอบคุณ ควันโต้งแน่ๆเลยนะครับ ทั้งสองนี้นะครับ ที่ได้พามา ถูแล้วก็ทำให้เขาสบายเนื้อสบายตัวนะครับ ช้างที่อยู่กับหลักนานๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกท่าน จะไม่ค่อยได้ถูเท่าไหร่นะครับ ครับถูต้นไม้ก็ดีนะครับผมผิวหนังไม่ขาด นะครับ โอ้ต้นไม้โยกเลยอู้กิ่งนั้นจะหักหรือเปล่านะ อย่าหักเด้ออู้กิ่งไม้หักเยอะเลยอันตรายเลยครับผม แต่ก็ทำยังไงเนาะ อย่าหล่นเด้อกิ่งไม้อย่าหล่นเด้อ หุ้ย ขอให้สาวๆถูก่อนเด้อเจ้าที่เจ้าทาง อย่าหักเด้อครับเด้อ โอ้โหสุดยอดเลยครับผม ว่าเป็นภาพที่หาดูยากมากๆครับผมทุกท่าน เป็นภาพที่หาดูยากมากๆเลยครับ โอ้ลุ้น ลุ้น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 กับกิ่งไม้ข้างบนครับลุ้นลุ้น โอ้ทั้งสองอย่างมัวมันเลยครับผมเอาคำหมื่นถอยถอย มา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 จะกินกอไผ่เข้าไม่ได้เด้อนั่น กอไผ่เขาหวงถอยถอยคำหมื่นถอยถอย คำหมื่นถอยพอหรือยัง ถอยก่อนถอยถอยถ้าพอแล้วจะพากลับบ้านเด้อถอย เอาดีๆถอย ถูให้พอ บ้านเรามันไม่มีต้นไม้เด้อถูให้พอถูให้พอ มีหญ้าให้กินด้วยครับ ถูดีๆถูดีๆ พอหรือยัง ยกงวงกันใหญ่เลย มาถอยมาถอยมาลูก ถอยมาหลบทางให้น้องลูก เบนถอย ดูดูดูน้องอ่ะถอย น้องยังถูยังไม่เสร็จเลยดูดูดูน้องคันมากอ่ะ ดูดูดูเอ้าโอ้ยกขายกแข้งกันใหญ่เลยบัวตอง คงจะคันมากๆเลยครับ เอา วันนี้เอาใจลูกสาวหน่อยครับผมวันนี้ โอ้โหคำหมื่น เบาๆเบาๆเบาๆ คำหมื่นไปหากินหญ้าแล้วครับ ถอยถอย เฮาเฮาเฮา ลองทำไมเฮา ถอยเฮา เฮานี่เฮาเฮา ลองทำไมเนอะ ตอนนี้ผมต้องขึ้นเอาไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่ากลัวว่าจะพากันลุยป่าข้าวครับ คำหมื่นถอยเดินถอย เฮ้ยมานี่มา มา มาเร็ว ต้องขึ้นเอาไว้ก่อนนะครับบรรยากาศดีมากๆเลย วิวสวยงามมากเลยครับ วันนี้นะครับ ต้องขึ้นเอาไว้ครับ กลัวคำหมื่นจะพาน้องล่าเริง เนี่ยจะ เอาไม่อยู่ครับผม ว่าเรามาคนเดียว ไปหากินกอไผ่โล วันนี้ครับผมก็ คลายเครียดนิดนึงครับผมอาจจะอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าคำหมื่นเริ่มจะร้องแล้วนะครับ บรรยากาศไม่ดีถ้าร้องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะ เอาไม่อยู่นะครับ ต้องดูครับ เป็นอะไรคำหมื่น เป็นอะไร ร้องทำไม อย่าเด้อ วันนี้เรามาแค่คนเดียวด้วย ร้องทำไม สงสัยตรงนี้มีกลิ่นเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเป็นที่ผูกช้างของหลายๆเชือกเหมือนกันนะครับร่มไม้มันดีมากๆเลย ร่มไม้ดีนะครับ เราจะกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมคลิป พังคำหมื่นครับผม มาเจอกันใหม่ครับผมวันนี้เอาคลิปน่ารักมาฝากแม่ FC ครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ